เรียกลูกค้ากันเร็ว
พี่กำลังจะนอนแต่เห็นไลฟ์น้องเฌอแตมมาดูก่อนนอนโอ้ยน่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะ
อ่ะ มาบอกพี่
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่อินอินหัวใจสีใสลุงน่ารักจังเลย
ๆน้องเฌอแตมอยากแกะกล่องจุ่มแล้วค่ะ มีใครจะมาให้กำลังใจบ้างเอ่ย
เพิ่งดูคลิปล่าสุดน้องเฌอแตมไปบอกว่าน้องเฌอแตมอยู่ไหนนะอ๋อค่ะ เก่งมากลูกขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะพี่อินอินขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ จะถึงไหมนะ จะถึงร้อยไหมนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ
หนึ่งร้อยแปดดอลลาร์
อื มวันนี้พี่แตงก็ค้างด้วยอีกหนึ่งคืนน้องเฌอแตมก็มีเพื่อนแล้วค่ะ
มีหน่อยหน่อยมีน้ำมี
รอพี่ๆเข้ามาให้กำลังใจน้องเฌอแตมกันด้วยนะคะ มาลุ้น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 ไปด้วยกันค่ะ
มีกล่องจุ่มอะไรบ้างอะลาบูบู ใช่ไหมคะ
หมีน้อย
มีหมีเนยด้วยเหรอ
สีเหลืองนั้นมันเหมือนหมี แล้วก็เป็ด
อ๋อ แล้วก็ คายเบบี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคายเบบี้
อ่า แล้วก็
ใช่
Powerpuff Girl
หมี ฮะ คืออะไรลูก
ไหนบอกเกิร์ล
Cry Baby Powerpuff Girl
อ๋ออันเนี้ยเหรอ Crybaby Powerpuff Girl
สวัสดีค่ะ
ใช่หรือเปล่า
พี่ลาบูบูเนาะ
เฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
หนูไปเจาะหูมาเจ็บมากเลยอ๋อเหรอคะ หนูเคยได้รับลาบูบูแบบนั้นแล้วโอ้ ดีจังเลยค่ะพี่
ไม่ใช่ไหม Powerpuff Girl ใช่ไหม
อ่ะเอามาโชว์ให้พี่ๆดูกันเลยบอกเดี๋ยวถ้าเกิดถึงหนึ่งร้อยคนจะแกะให้ค่ะ
อืม
อ๋อไหนโชว์ให้พี่ๆดูหน่อยค่ะ
ผมจะไม่
นี่เป็นไฮเบบี้ซูเปอร์ท็อปโก้
ได้ลงคลิป นะครับ ผมเกิดปัญหานิดหน่อย
อ๋อไหนป๊าป๊าดูหน่อยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะสู้ๆ
อ๋อ อันนี้นะคะ
ไม่ได้ลงก็มาเป็นกำลังใจให้น้องเฌอแตมนะคะ
ข้างในจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ เป็น Powerpuff Girl เหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องเฌอแตมจะได้สีอะไรนะคะ
อืม
เราพี่ๆครบหนึ่งร้อยคนหรือยังเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
หนูได้
่ย
ลุ้นกันนะคะว่าจะ
รับลาบู
ว่าจะเป็นรูปอะไรใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมพี่ๆแม่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เนาะก็จะเป็นแบบนี้ไหมคะนี่หรอ
อืม จะดูว่าน้องเฌอแตมจะได้แบบไหน
ถูกไหม อืม
มาลุ้นกันนะคะ
ค่ะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะพี่ๆอะไร
ยามู ยามู
secret secret อะไรกัน
อยากได้ อ๋อ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันนะพี่ๆเนาะ
อืม
ว่าข้างในจะเป็นสีอะไรเนาะ
อืม
เพราะว่าอันนี้
ตรงกล้องปาก
Powerpuff Girl ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
มีสี่สีใช่ไหมคะ
อ๋อพี่
สี่สี อันนี้เป็นลาบูบู
พ่อผมจะซื้อเบบี้คายให้อีกหนึ่งกล่องอ๋อ
ดูลาบูบูนะคะว่าน้องเฌอแตมได้สีไหน
หนูอยากให้น้องแกะเป็ดใช่ไหมลูก ชื่ออามี่สวัสดีลาบูสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ
อันนี้
อยากเปิดกล่องจุ่มแล้ว
น้องอาจจะเป็น
โอเคน้องอาจจะเป็นหมี
แชร์กันออกไปเยอะๆนะคะ
อยากเป็นซูเปอร์ท็อปโก
ก็ได้ค่ะกล่องสีน้ำตาลเหรอคะ
อืม
อยากเป็นไฮเบบี้ซูเปอร์
อืม
น้องอาจจะเป็นหมีเลยก็ได้
ท็อปโกมาก
ไม่เป็นไรเลยค่ะลูกขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ กล่องสีน้ำตาล
ที่ยังมาเข้ามาให้กำลังใจน้องเฌอแตมกัน
หนูอยากเป็นคนผมแบบนี้
ตัวฟักทอง
อยากเป็นฮาเบบี้ซูเปอร์ท็อปโก
ลองดูค่ะ อ๋ออยากได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะอ๋อมาลุ้นกันนะคะพี่ๆว่าจะถึงหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่จะได้เปิดไหมนะ
อืม
หนูอยาก
วันนี้จะได้เปิดกี่ทุ่มนะ
หนูอยากได้ หนูอยากเป็นแบบนี้จัง
อ๋ออยากเป็นแบบ
หน
เชอแตมเปิดลาบูบูกันไหม
นี้จังูอ๋อ
ไม่
หนูอยากให้น้องเป็ดหมีเนยค่ะ
อย่าเพิ่งยังไม่ถึงหนึ่งร้อยพันดอลลาร์เลย
เดี๋ยวรอหนึ่งร้อยก่อนนะคะพี่พี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
ว้า ว อยากเป็นทั้งหมดเลย
อ่ามาดูฮะน้องเฌอแตมอยากเป็นทั้งหมดเลยลองดูว่าน้องเฌอแตมจะได้สีไหนอย่างที่เขาคิดหรือเปล่
อืม พี่ไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย
หมาย
า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ถึง อยากได้ตัวนี้มาก
ไว้พรุ่งนี้รอลุ้นกันนะคะ
แม่อยากก็ต้องใช้ตัวนี้นะ
โอเค
แล้วป๊าป๊าก็ต้องใช้ตัวนี้
อ๋ออ่ะ ค่ะ
หนูเคยเปิดกล่องสุ่มแล้วบูบูได้เป็นสีชมพูกับสีฟ้าโอ้ยดีจัง
หนูใช้ตัวนี้ และอันนี้
อ๋อ
เลยลูก
แล้วคุณยายใช้อันนี้
อ๋อค่ะ ค่ะพี่ของขวัญขอบคุณค่ะตัวฟักทองเป็นอ๋อเหรอคะลูก
ป๊าป๊าใช้อันนี้
โอ้นี่มีพี่ช่องว่าป๋ามีพี่ลีโอเขาบอกว่า
หนู หนูชอบตัว
พี่ครับผมขายกล่องสุ่มอันเล็กๆแบบนี้ครับพี่จะเอาไหมครับเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีผมติดตามนานแล้วครับโอ้ย
อืม โอ้น่ารักที่สุดขอบคุณค่ะหนูชอบดูดูน้องเฌอแตมใช่ไหมลูกขอบคุณนะคะลูกพี่ใบตองใช่ไหมคะผมอยากได้ฮักกี้ตากิ้งไม่ได้ตากิ้ง <laughs> ตัวอย่างได้ตาอ๋อ
พี่แตงพี่เขาบอกว่า
ชื่อต้าสวัสดีค่ะพี่ต้ามันช้าอาจจะหลับแล้ว
อยากดูหลวงปู่หมุน
มีคนดูกี่คนแล้วคะ
ไหนอะ ไหน
ตอนนี้ลงไปเยอะเลยลูก
อยากดูแล้ว
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะครับ
น่าจะได้ ได้แกะของป๊าป๊าก่อนละค่ะเพราะว่าป๊าป๊าคนดูเยอะกว่า
สองช่องใครมาครบหนึ่งร้อยก่อนนะคะ
หนูเป็นน้อง
สี่ห้า
หนูเห็นน้องเฌอแตมเต้นวันแม่ด้วยค่ะอ๋อเหรอคะ
โอ้
เราอยู่กันกี่คุณแม่
ลูกไปก่อนนะคะไปนอนค่ะฝันดีค่ะขอบคุณค่
เอฟซี ตัวจริง
หนึ่งสอง
ะ
อ๋อพี่พอใจสวัสดีครับมาใหม่ครับพี่พอใจรบกวนกดติดเอ่อกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคร
อืม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเฌอแตมกับช่องป๊าป๊าด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะอยู่จังหวัดอะไรคะพี่พอใจ
ับ อืม อ่า ไหนขอขอกล้องมาโชว์พี่ๆหน่อยค่ะอันนั้นเรียกว่ากล่องอะไรนะ
มันช้ามากเลยเร็วๆหน่อยได้ไหมอะคะคน
ยังไม่มีคนครบหนึ่งร้อยเล่
ไม
ยค่ะ
ไหวแล้วเหลือสิบสองคนเองเมื่อไหร่จะถึงร้อย
หนูบอกแล้วไงคะ ถ้าเกิดยังไม่ถึงหนึ่งร้อยหนูก็จะแก่ได้
ใจเย็นๆนะคะลูก
อ๋อพี่พอใจอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพส่วนไห้นครับ
โอ
ป๊าป๊าคะถ้าเกิดยังไม่หนึ่งร้อยก็ไม่เป็นไร
มามาบอกพี่ๆเร็วพี่ๆเข้ามาครบหนึ่งร้อยคนเลยค่ะ
อุ๊ยที่นอนลายลาบูบูใช่ค่ะลูกที่นอนลายลาบูบูเนอะอ่ะอันนี้เรา
โอ้เอ้
โอ้
ย
เปลี่ยนมาทำที่นอนกันก่อนเนาะนี่ค่ะ
ยน้องขู่เอ๋ยแล้วค่ะ
เป็นแนวประมาณนี้
หนูยังไม่ได้แกะเลย
โอ้ ยังไม่ได้แกะเลยพี่ๆยังไม่เข้ามากันเลยค่ะ บอกพี่ๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวบอกพี่ๆหน่อยเข้ามากันเยอะๆนะคะ
ขอพี่ๆเข้ามาเยอะๆนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเฌอแตมกันเยอะๆด้วยนะคะ
เข้ามาเยอะขึ้นอีก
เข้ามาเยอะขึ้นอีกค่ะ
วันจันทร์น้องได้หยุดไหมครับหยุดจ้า
อยากให้หนึ่งร้อยคนเลยยังไม่ได้แกะ
โอ
ขอให้ถึงห้นึ่งร้อยคนเร็วๆนะโอ้ยน่ารักจังเลยลูกขอบคุณมากๆค่ะช่วงนี้ผมไม่ค่อยมาโอ้แค่มาวันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะไม่ลืมน้องเฌอแตมเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านยังเอ็นดูน้องเฌอแตมแม่ขอบคุณมากๆนะคะน้องเฌอแตมขอบคุณพี่ๆเดี๋ยว
อ่ามาช่วยกัน ช่วยกันกดแชร์กันหน่อยค่ะ
เมื่อไหร่จะแก่อ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะลูกเนาะตามที่แม่แจ้งไปนะคะพี่ๆถึง หนึ่งร้อยก่อนเนาะเข้ามาถึงหนึ่งร้อยคนเดี๋ยวให้น้องเฌอแตมแกะเลยลูก
อ๋ออยู่ชานเมืองเหรอครับอ๋ออยู่แถวไหนอะลูกอยู
น้องเชออย่าไปเหยียบพี่แตงอย่างนั้นลูกไม่ไหวพี่แตงไม่โอ้ยพี่แตงปวดขาอยู่ลูก
่ อยู่ชานเมืองตรงไหนครับ
อืมพี่เจ็บลูกน้องเชอไม่ได้นะ
เอ๊ะ
ขอโทษพี่ก่อน
สองช่องยังไม่มีใครถึงสักช่องเลยสงสัยวันนี้จะไม่ได้แกะแล้ว
สองร้อยหรือหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยจ้ะ
มาดูนะคะว่าน้องเฌอแตมจะได้คายเบบี้ลาบูบู
อ๋อขอบคุณค่ะ จะ
หรือว่าเป็ดเหรอคะแล้วก็หมีเป็นสีไหนเอ่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ย
มาลุ้นกันนะคะพี่ๆจ๋า วันจันทร์อาจจะไม่ได้มานะคะไม่เป็นไรค่ะลูก เอากดไลค์หรือว่าคนดูคนดูค่ะลูก พี่พอใจ
มาดูนะคะว่าน้องเฌอแตมเนี่ย ดูนะคะคนลุ้น คนลุ้นขยี้หูขยี้ตาแล้วค่ะ
คนลุ้นง่วงแย่ค่ะพี่
เอ๊ะ
อีกนิดอีกนิดช่างป๊าป๊าอีกนิดเดียว
เดี๋ยวผมส่งไปให้
ร้านสิงโต อ๋อเหรอคะลูก
น้องเฌอแตม สามกล่องใหญ่นะครับช่วงนี้ขายไม่ค่อยออกเห็นน้องเฌอแตมชอบงั้นเดี๋ยวผมส่งมาให้ครับโอ้แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วค่ะพี่นะ
คนดูมันลดลงเรื่อยๆค่ะเมื่อกี้สามสาม
ใช่เหมือนกันค่ะ
หนูก็เกือบลืมน้องเฌอแตมแล้วโอ้ยเหรอคะ น้อง เลขที่เท่าไหร่ครับผมยี่สิบสี่น้องเฌอแตมเลขที่แปดจ้ะลูก
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่อินอิน
หนูเลขที่ห้าหรือว่าเลขที่แปด
ไปซื้อมาจากไหน เลขที่ห้าไปซื้อมาจากไหนเหรอคะป้าป๊าไปซื้อมาลูก เหลือตั้งเยอะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใจเย็นๆนะลูกเนาะ
พี่พอใจเขาบอกทำไมคนหายไปเยอะเลยเมื่อกี้ขึ้นขึ้น
อื ม
ขึ้นมาจะได้เปิดแล้วเอ๊ะแป๊บเดียวหายไปอีกแล้วใช่ไหมครับ กดแชร์กันไปเยอะๆเลยครับเนาะใครมี
อืม
ใครมีให้กดแชร์เนาะ
เพื่อน
กดแชร์กันออกไปเลยค่ะ จะได้ถึงนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเฌอแตมเนาะ
มีเพื่อนกี่คนกดแชร์ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วพี่ๆทุกคนเนาะที่เข้ามาเนาะ
หนูกินสาหร่ายไปด้วยดูน้องเฌอแตมไปด้วยเนาะวันพรุ่งนี้จะไลฟ์ตอนไหนอีกน้องเฌอแตมนะคะลูก จันทร์ถึงศุกร์ไลฟ์หกโมงเย็นค่ะแต่ถ้าช่วงเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะคะแต่เลิกอย่างเงี้ยค่ะจะไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงนะคะหกโมงเย็นนะคะลูกแล้วก็จะมีช่วงสองทุ่มจ้า
พี่พอใจว่าผมกดหมดแล้วครับ กดทั้งกดแชร์กดอะไรหมดแล้วใช่ไหมลูก
อืม โอ้ยน่ารักจังเลยวันอืม
เอ๊ะวันนี้จะมี เหมือนผมเลยครับ ตอนผมเด็กๆผมได้ที่แปดอ๋อค่ะ นี่มาแล้วค่ะ เอ๊ะดูหน้าค่ะ
จ๊ะเอ๋
ดูหน้าคนรอแกะกล่องสุ่มเลย
อืม <laughs>
พี่ๆยังไม่เข้ามากันเล
พี่พี่หายไปไหนกันหมด
ย อืมพี่ๆหายไปไหนกันหมดค่ะ
ตอนวันตรุษจีนผมไปร้องเพลงครับเพลงอะไรรู้ไหมครับ
อุ้ย ป๊าป๊ามีพี่
ไม่รู้ค่ะลูกคนดูลดลงอะค่ะ
มีพี่ที่เขาส่งรูป พอก็ท็อปโกมาด้วย
เหรอคะ
จริง
โอ้
อ๋อเก่งมากลูกช่วยคุณพ่อคุณแม่ดีแล้วค่ะลูก
ที่เขา
สวัสดีครับสวัสดี
ไปจีนปีที่แล้วอะนะ
หน้าตาแบบเนี้ย
พี่วีรวัฒน์นะครับ
เขาเขารูปแบบเนี้ยเลย
อืม
อ๋อเหรอคะ ดูนะคะว่าโอ้อยากลุ้นแย่แทบแย่แล้วค่ะ
เอาเป็นรูปลิฟต์กับลิฟต์ด้วยัสิ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะคร บ
เอารูปลิฟต์ด้วย
โอ
โอ้้พี่พอใจบอกผมเป็นฝ่ายเครื่องเสียงของโรงเรียนครับเก่งมากลูก
ร้อง ร้องเพลงอะไรอะคะลูกพี่มินมิน
คนรอแกะกล่องสุ่มมาอยู่นู่นแล้วค่ะ
ใช่
ตรง
อยู่
ป๊าป๊ากลัวว่าจะหลับแล้วค่ะ
อืมเล่นกับพี่แตงอยู่นะคะ วันนี้มีเพื่อนด้วยพี่มาด้วยพี่มานอนค้างด้วยสองคืนแล้วค่ะ
น้องน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เห็นน้องสแตมกินตามอีโมจิโดนัทด้วยโอ้ยนี่แฟนมันขอบคุณมากเลยค่ะลูกคุณเลิฟเลย
โอ้โอ้หัวใจหัวใจ คนนี้เลยนะ
โอเค
เอาหัวใจ
บางคนเผลอมาเจอแล้วเลื่อนผ่าน
หัวใจดำ
หนูไม่ชอบหัวใจดำ
คนดำ
อ่าวันนี้วันนี้จะได้แกะลาบูบูไหมคะ
อืมเดี๋ยวมาดูกันนะ
เอ๊ะ งั้นป๊าป๊าขออย่างนี้เนาะขอสักสิบห้าเออสักสักยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ
ขอดอกไม้
ในไลฟ์เหลือสี่สิบสี่คนจากเจ็ดสิบเอ็ดใช่ครับลูกลงไปเรื่อยๆ
ขอดอกไม้สีแดง
อืม
เลยใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามเลย คนแกะกล่องสุ่มมาอยู่นู่นแล้วค่ะ
พอดีตุ๊กตาน้องอยู่ข้างนอกหมดเลยลูกพอดีคุณหมอไม่ให้น้องไอ้นี่ตุ๊กตานะคะพี่แสงล่าเนาะ
มาเล่นเกมแล้วเล่นเกมไหมเนี่ย
สวัสดีพี่ๆสามสิบสี่ท่านนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่าน
หาอีโมจิที่หายากที่สุด
ที่ไหนอะครับลูก
ผมกดติดตามแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้พี่มินมินเพลงนี้เหรอครับลูกแม่ไม่เคยได้ยินเลยอะครับลูกขออภัยด้วยนะคะ
ตอนไหนจะนอนครับถ้าเกิดพี่ๆเหลือน้อยทั้งสองช่องก็เดี๋ยวสักพักละค่ะ
ใครมีบ้าง นี่
ใจเย็นๆนะคะลูกเนาะพี่แสงล่าใจเย็นๆนะคะ
เต็งเต็งส่ง เต็งส่งเข้าไปแล้วของฟ้า
อืมสวัสดีค่ะ
ใครมีบ้างคืออะไรอ่ะ
ก็ใครมีบ้างให้หาไง
คืออะไรครับลูก
ให้หากัน
ให้หาทั้งสองช่องเลยไหมลูก
ทั้งสองช่องก็ได้
ทั้งสองช่องเลยค่ะ
ค่ะ
คนรอกล่องแกะกล่องสุ่มนะคะ
อืมดูสภาพค่ะ
<laughs> เอ
นอนรอแกะกล่องสุ่มแล้วค่ะพี่พี่
นี่แต่
ชื่อช่องน้องเฌอแตมนะคะอีกช่องหนึ่ง
ใครมีบ้าง
ช่องแอดพิญญามาศนะคะ
ช่องแฮชแท็กน้องเฌอแตม
ป้าของป้าพี่เคยตอบไปยัง
มีใครบ้างยังไงครับลูก
พี่ชื่ออะไรครับคนคนไหนครับคนนี้
ใครมีบ้าง
หรือคนนี้คะ
มีอะไรอ่ะลูก
อีโมจิเลย
อีโมจิเป็นแบบไหนป๊าป๊ามองไม่เห็นเลยอะลูก
อ้าว
อืม
เราไม่เห็นอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเห็นกันใช่ไหมครับ
มันเป็นการแตะเอีย
อ๋อเป็นการ์ดแตะเอียอ๋อ
ผมรู้ว่าน้องเฌอแตมชอบหัวใจสีสายลุงโอ้ยขอบคุณค่ะลูกยังจำได้น่ารักจังเลยเห็นไหมพี่ยังจำได้ว่าน้องเฌอแตมชอบหัวใจสีสายลุงขอบคุณนะคะ
อยู่ เอะ
พี่นอนรอแล้วค่ะพี่พี่จ๋าเนี่ยเนี่ย
สงสัยวันนี้จะไม่ได้แกะแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
จะได้แกะไหมนะ
จะสิบห้านาทีแล้วอ่ะของป๊าป๊า
ผมจะผมจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังได้ค่ะลูกพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะยินดีรับฟังมากๆเลยค่ะ
ดูคนช่วยแกะกล่องอีกคนหนึ่งก็อยู่นู่นนะคะ
มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ อืมสองคนพี่น้องรอลุ้นกันแล้วค่ะพี่พี่จ๋าเนาะ
ดูค่ะ รออยู่แล้วค่ะหลับแล้วค่ะรอจนหลับแล้วค่ะ
หนูว่าน่าจะได้แกะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงอะค่ะใช่ไหมลูกพี่อินเนาะ
<laughs>
จุ๊บ
อืม
ว่ะ
สงสัยพี่ไปเที่ยวกันหมดเลยแน่ๆเลย
ใช่
อ่ะ
เนาะพี่พี่ลืมน้องเฌอแตมกันหรือยังนะ
จุ๊บเอ้ย
น้องเฌอแตมคิดถึงพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ
เนี่ยตั้งใจซื้อกล่องสุ่มมาเลยนะคะบอกเดี๋ยวมาแก้พร้อมพี่ๆค่ะแต่พี่ๆไม่มีเข้ามากันเลย
ใช่ เอ๊ะพี่พี่ไปไหนกันหมดนะครูบอกว่าใครจะไปร้องเพลงวันตรุษจีนเป็นอืมทุกคนในห้องเห็นมา <laughs> แล้วครับลูกอืมค่ะลูกเรื่องหลอนๆเลยเหรอคะลูกอืมอ่าเล่าเล่ากันมาเนอะ ทำดี
<laughs> พี่แตงบอกว่าสงสัยวันนี้ไม่ได้แกะค่ะ
ๆอืมค่ะลูก
สงสัยวันนี้จะไม่ได้แกะแน่นอนค่ะดูสองช่องแล้วสถานการณ์คนแกะไปแล้วค่ะ
อ๋อบอกแล้วค่ะลูกว่าพี่สองแสบบอกว่าพี่สองแสบได้ใส่ชุดรีไซเคิลสวัสดีนะคะ
นี่พี่ๆเขาก็ลุ้นกันว่าเมื่อไหร่จะจะขึ้นมาครบกันเลย
อืม
ลืมกดแชร์กันหรือเปล่าคะ
น้องเฌอแตม
อืม
มีพี่ชื่ออะไรครับอ๋อวันนี้พี่ thank you ค่ะ วันนั้นผมไปซื้อกล่องลาบูบูมาโอ้เหรอครับลูก
นั่น
ปีหน้าก็คิดอยู่ว่าจะร้องเพลงอะไรดีอ๋อค่ะลูก ชอบร้องเพลงเหรอคะ
แต่คนนี้ชอบวาดรูปนะครับ วาดรูปอะไรได้บ้างอ่ะ
อืมเหรอคะลูก
เมื่อลูกได้ทุกอย่าง
นี่วาดรูปได้ทุกอย่าง
วาดรูปน้องเฌอแตมยังไม่ได้
แต่ตอนนี้คนที่จะแกะกล่องสุ่มเตรียมตัวนอนแล้วค่ะ
อื ม ค่ะลูก พี่แสงล่าเนาะโอเค ยังไงต่อเอ่ยยังไงกันดีนะ
ขอกินอาหารหน่อย
สงสัยวันนี้จะไม่ได้แกะค่ะ
ขอกินอาหารหน่อย
อืมอืม
ไม่ให้กิน
อ้าว
จะยี่สิบนาทีแล้วค่ะ
ดูคนรอ ตอนนั้นหนูทำกล่องสุ่มไปขายแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
ก็อยากกินอาหาร
ไม่ให้กินหรอก
กล่องเปล่าเลยกล่องเล็กๆไม่ค่อยมีพี่เลยไม่ค่อยได้ทำแล้วโอ้ยเก่งจังเลยลูก
ขอกินหน่อย กินอะไรก็ได้กินกระต่ายก็ได้
พี่สองแสบชอบดูไลฟ์สดน้องเฌอแตม
ไม่ให้กินอะไรอย่างอื่นเลย
กินกระต่ายก็ได้นะ
บอกว่าไม่ให้กินอะไรอย่างอื่น
น้องเชอ
ผมมีเพื่อนในโรงเรียนสามคนแต่มีเพื่อน นอกโรงเรียนโอ้เยอะยังเลยผมอยู่มหนึ่งครับยินดีต้อนรับนะคะพี่พี่จ๋า
ไม่ให้กินงู
น้องเชอน้องเชอแตม
ได้แก่วันจันทร์เลยใช่ไหมลูก
น้องเชอแตมมาเนี่ยค่ะลูก
อืมเนาะ
มาเดินมาก่อนค่ะเหลือสิบสามคนเนี่ยพี่พอใจนี่
อืม
เอฟ ซี จริง
ตุ๊กตา
เหลือน้อยแล้วใช่ไหมคะ
Hello Kitty ผมวาดรูปสวยแต่ด้วยนะครับได้ที่หนึ่งโอ้เก่งมากค่ะลูก
อืม
เก่งหลายด้านเลยพี่หมิง
อ่า อย่างนี้พี่พี่
ผมว่าจะได้แกะกล่องพรุ่งนี้หรือเปล่า <laughs> แน่ๆเลยลูก
งั้น งั้นเรามาลุ้นลุ้นกันเนอะว่าของป๊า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 ขอยี่สิบนาทีพอเนอะตอนนี้ไลฟ์มาสิบแปดนาทีแล้ว
ใครดูได้ดูก่อน
ของป๊าป๊า
ใครดูก็ได้ดูก่อนอ่ะ
ของแม่ไล่เรียกกันเลยยัง ตอนนี้สอง ทั้งสองเลยยังไม่มีใครถึงเลยค่ะ
อืม
พี่พอใจบอกผมอยู่จนจบแน่นอนโอ้โห
น่ารักที่สุดเลยลูก
แต่ดูคนรอแก่ค่ะ
โอ้ย
<laughs> ขยี้หูขยี้ตาเละแล้วค่ะ
นอนค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นรอลุ้นรอลุ้นกันค่ะ พี่พี่จ๋ามารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะยังไงต่อไปดี เออจะมีเข้ามาไหมนะ
โอ้ย
น้องเฌอแตมขอกำลังใจจากพี่ๆหน่อยค่ะ
แตง หนูนอนอยู่นะ
พี่นอนอยู่นะ
หนูนอนอยู่ข้างบนหลังพี่แตงนะ
เออ
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเริ่ม
<laughs> พี่พี่บอกว่าน้องแกล้งพี่ชอบแย่กันค่ะเนาะพี่น้องเขาชอบ ถ้าเกิดคนน้องไม่แย่คนพี่ก็แย่สลับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อยากดูแล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าได้อะไรเนาะ เดี๋ยวส่งกล่องสุ่มสามกล่องใหญ่ไปวันที่สิบสองนะคะ อืม ไม่ไม่เป็นไรค่ะ พอดี แค่เข้ามาให้กำลังใจน้องเฌอแตมก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
หลับแล้วค่ะคนแก่กล่องหลับแล้วค่ะ
ตอนนั้นผมวาดรูปวัวกระทิงชนกันครับ โอ้ เก่งมากเลยลูก พี่มินมินเก่งมากเลยลูก
นี่พี่เขาบอก secret แน่นอนแต่ตอนเนี้ย secret
พี่ต้าจะทำหัวใจ โอ้ยน่ารักจังเลยจ้ะ ตอนนั้นผมดูห้องเรียนรอบสังหารอีกแล้วเหรอลูก จบแล้วครับน้ำตาไหลเลย คนรถอีกแล้วอะค่ะ ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ จึงไปแจ้งตำรวจให้ทราบ
แปดคนแล้วเนี่ย พี เอฟ ซี ของจริงบอกวันนี้ไม่ให้ดูแน่
นี่
<laughs> หรือว่าพี่ๆไปเที่ยวกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
หาน้องหน่อย เออ ให้น้องหน่อยด้วย
ปกติพี่ๆจะเข้ามาให้กำลังใจน้องเฌอแตมวัน
บุมบุมนะ
ไปวน
นี้มานี่จะ
ใช
ไหน
สามสิบแล้วด้วยนะ
่
นะมานั่งเร็ว
หรือว่าเราจะไว้พรุ่งนี้เที่ยงกันดีคะพี่ๆเนาะ
เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะค่ะสวัสดีพี่ส้มโอใช่ไหมครับ
เห็นไหม
พี่พอใจบอกยังยัง secret ไม่น่าจะได้ค่ะวันนี้น่าจะไม่ได้เปิดค่ะ
หนาว
<laughs> ไปแอบกันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
คือสิบเอ็ด
น้องเชอน้องเชอ วันนี้ จะได้แกะกล่องสุ่มหรือเปล่านะ
ได้ค่ะ
ไม่รู้เลย
พี่แสงล่าไว้เจอกันเนาะ
ไม่รู้เลย
ขอบคุณมากนะลูก
ใช่เราเป็นกระรอกใช่ไหม
จะเป็นจะเป็น
เราเป็นกระรอก
นี่สงสัยวันนี้พี่ๆเข้านอนกันแล้วเหรอครับ
เราเป็นกระรอก
อืมใช่ค่ะป๊าป๊า
ดุ๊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 เราว่าอยู่กรงไม้
ไม่เห็นมีนะคะ
งั้นอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันใหม่ไหมวันนี้ดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวป๊าป๊าให้น้องเฌอแตมมามาแกะให้ดูพรุ่งนี้นะคะ ช่องป๊าป๊านะช่องมามียังอยู่นะครับ ดีขึ้นแล้ว <laughs> พี่เขาลุ้นอยู่ว่าดีขึ้นแล้ว
อืม
เมื่อกี้เหลือหกคือดีขึ้นมาเจ็ดแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว
นี่ดีขึ้นแล้วคนรอแกะกล่องสุ่มสองคนอยู่นี่ค่ะ
ใครมาก่อนได้ดูก่อน เอาไหม แบบนั้น
ใครไม่ได้มาก่อนไม่ได้ดู
ใช่
ดูสภาพคนแกะกล่องสุ่มค่ะ
ใคร ใครไม่ได้มาก่อนได้ดู
ใช่ไหม
ใครมาก่อนไม่ได้ดู
ใครมาก่อนได้ดูสิ
คน
ใครไม่มาก่อนไม่ได้ดู
คนพี่นอนดึกเหรอน่าจะดึกอยู่ค่ะ
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพรุ่งนี้แน่ๆเลยหรือว่าจะเป็น
ถอยหลังหน่อย ถอยหลัง
อาทิตย์หน้าโอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกลูกเนาะ
ถอยหลัง
ทำไมกำลังใจน้องจะแต่อุ้ยตอนนี้เท่ากันเลยอะค่ะ
สองช่องตีคู่กันมาแล้วนะครับ
อ่า
คนคอมเมนต์กินแซ่บ
ไปกัน ไปกันน้องอย่างนี้นะ
ลดลงนี่ <laughs> ที่พี่แตงเขาครอบตาดำเพราะเขาเป็นภูมิแพ้นะครับลูก
ใช่ค่ะ
มันเป็นอาการข้างเคียงของคนเป็นภูมิแพ้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับมีคนส่งของมา ไปรับของก่อนนะครับได้ครับพี่ ค่ะสวัสดีค่ะลูกพี่มิเกลเนาะ
ของพี่แตงเขาเป็นแบบภูมิแพ้แบบรุนแรงอะครับผมเนาะมันก็เลยลงขอบตา ลองสังเกตคนเป็นภูมิแพ้หลายๆคนนะครับขอบตาจะดำครับ อืม <laughs> พี่เขาบอกเก้าคนแล้วค่ะ <laughs> ช่วยกันลุ้นเลยค่ะ
กินแซ่บเหรอ
แม่คะแผ่นหอมไม่กลิ่นแน่นเลย
แซมออกไปหน่อย
อ๋อผมเป็นภูมิแพ้อากาศของพี่แตงก็เป็นเหมือนภูมิแพ้อากาศนะแต่เขาแบบ
แต่
เจออะไรนิดหน่อยเขาก็
ตัวเป็นหนักกว่าคนอื่น
เป็นหนักเลยค่ะ
เพราะตอนเด็กต้องเข้าโรงพยาบาลทุกวัน
อืมเนี่ยพี่แตงเขาพูดให้ฟังแล้วตอนเด็กเข้าโรงพยาบาลทุกวันเลยครับ เข้าทุกวันเลยใช่ไหมครับโรงพยาบาลเป็นบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ เล่นของเล่นที่โรงพยาบาล
อืมเล่นของเล่นที่โรงพยาบาลเลย
ได้ค่ะลูกขอบคุณมากค่ะ จ้าพี่อินอินลูกไม่ต้องเสียใจค่ะลูก
ไอ้กินแซ่บเราอะ
ไม่ต้องเสียใจวันนี้ไม่ได้เปิดพรุ่งนี้มาลุ้นกันใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรเลย
วันนี้อาจจะดึกแล้วด้วยเนาะพี่ๆเลยไปนอนกันแล้ว
อืม
หรือว่าติดภารกิจอื่นกันเนาะ
ตอนนี้น้องโต
สิบเอ็ดคนแล้วเนี่ยพี่เขาลุ้นมาตลอดเลย
แล้ว โตโดนกินแล้ว
ช่องป๊าป๊าสิบเอ็ดคนแล
หนู้แพ้หนาว
ว
นี่นี่เขาจะเปิดเอง
หนูหนาวอ่ะ
ปิดแอร์
คนแก่กล่องสุ่มน่าจะเตรียมตัวไปแล้วค่ะ เตรียมตัวจะลากันหมดแล้วค่ะ
ใช่ ได้ค่ะลูก พี่ตาลพี่ตาลมาแล้วคิดถึงจังเลยเป็นไงบ้างคะลูก
เลย
ไม่ให้กินอะไร
อืม
ว่ายน้ำ
ค่ะกดแชร์กันมาเยอะๆเลยค่ะ ช่วยกันแชร์เลยนะคะ ใครมีเพื่อนมีฝูงมีอะไรแชร์กันเลยนะคะ
ใครมีเพื่อน
แชร์
ปู่ย่าตายายแชร์เข้ามาทางบ้านเลย
อ่า แชร์กันเลยค่ะ แชร์กันหนักๆเลยค่ะ ดูซิว่าจะได้แกะกล่องไหม
ขอแกะเลยได้ไหม
อ่างั้นเนาะเผื่อพี่ๆเขานอนเนาะเดี๋ยวให้น้องเฌอแตมแบบ ลองแกะให้ดูหนึ่งกล่องก่อนค่ะอ่าน้องเฌอแตม วา
เอาลาบูบูก่อน
ย
อันนี้
อ่ะให้แกะหนึ่งกล่องค่ะปอกขวัญพี่ๆที่พี่ๆเขาดูเนาะอ่ะให้แกะหนึ่งกล่อง
ขอคายเบบี้ได้ไหม
อ่ะมาดูคายเบบี้นะคะมาดูว่าน้องเฌอแตมน้องเฌอแตมอยากได้ตัวไหนคะ
จะแต่มันเลือกกันไหน
อยากได้ตัวไหนคะ
ไอ้ตัวไหน
สีไหนเอ่ย
เรือ นี้
อ่ะอยากได้ตัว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 สีไหนคะที่เป็นหูกระต่ายอ๋อที่เป็นหูสีแดงนะครับอ่ะพี่ๆดูนะ เนาะอันนี้แกะให้พี่ๆที่ดูอยู่นะครับเนาะไหนๆไม่ต้องรอแล้วแกะโชว์หนึ่งตัวเลยว่าน้องเฌอแตมจะได้สีนี้จริงหรือเปล่า อย่างที่เขาคาดหวังหรือเปล่านะแต่หน้ากล้องเป็นลายนี้นะคะ หน้ากล่องเป็นลายนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองแกะดูนะคะอ่ามาลุ้นกัน
ตาปิดตา
หนึ่งสองสามอ่ะให้น้องเฌอแตมดู อ่ะเปิดค่ะ อ้าว ทำไมมันไม่ตรงปกอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ทำไมมันไม่ตรงปกสักตัวเลยคะ
อืม
ถ้าเป็นสีไหนโอ้เป็นสีนี้แทนโอ้
เขียว
เป็นสีเขียว
จากในคลิป
ไลฟ์ไลฟ์ลูกไลฟ์ปกติเลยค่ะหัวใจเต้นแรงมาก
ติ๊กตูติ๊กต
เออู
เลย
จากในนี้นะคะมีสี่แบบเอ้า
อืม
น้องเฌอแตมโชว์ค่ะสี่แบบแล้วเป็นไงคะ <laughs> โอแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะลุ้นลุ้น
ป๊าป๊า
ค่ะ
ขออีกกล่องหนึ่งได้ไหม
เออพี่สองแสบพิมพ์อะไรอ่ะลูกอืมลบออกด้วยนะคะ
โอ้ แต่เพื่อนไม่อ่านค่ะโอ้ไม่เป็นไรค่ะลูกงั้นเดี๋ยวทั้งหมดที่เหลือคะไว้ลุ้นกันพรุ่งนี้เนาะ
อืม
โอเคนะคะของป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ๆที่อยู่นะครับช่วยแชร์กันเยอะๆเนาะแชร์กันไปเยอะๆเลยเดี๋ยวตอนเที่ยงมาเจอกันพร้อมกันนะคะ
แม่คะของแม่จบไลฟ์ยังคะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงมาเจอกันใหม่นะครับ
ยังยังค่ะลูก
ยังยังไม่จบเลย
ผม